Unbox Lenovo ThinkPad P14s Gen 5 ขุมพลัง Mobile Workstation ประสิทธิภาพระดับ P Series ที่มาในดีไซน์ที่บางเฉียบและพร้อมพกพา มาพร้อมกับอุปกรณ์จำเป็นครบชุดพร้อมใช้งานได้ทันที ThinkPad P14s ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับงานหนักตลอดวัน ไม่ว่าคุณจะ render กราฟิก หรือรันโปรแกรมวิเคราะห์ข้อมูล ขับเคลื่อนด้วยขุมพลังขั้นสูงจาก AMD Ryzen 7 Pro 8840HS ด้วยความเร็ว Max Turbo ถึง 5.10 GHz และ RAM 32 GB DDR5 ที่ใหญ่สะใจ ให้คุณรันซอฟต์แวร์วิเคราะห์ข้อมูล หรือ render งาน 3D ได้ไหลลื่น มาพร้อมกับ SSD 1 TB PCIe Gen 4 Performance ที่ทั้งเร็วและปลอดภัยด้วย OPO 2.0 ปลอดภัยขั้นสูงสุดด้วยกล้อง 5 ล้านพิกเซล IR Infrared ที่มาพร้อมกับ Privacy Shutter และ Fingerprint Reader บนปุ่ม Power เข้าถึงการใช้งาน AI Copilot ได้ง่ายเพียงแค่กดปุ่มบนแป้นคีย์บอร์ด คีย์บอร์ด backlit ที่เป็นเอกลักษณ์ของ ThinkPad Touchpad ขนาดใหญ่รองรับทุกการใช้งาน และปุ่ม Track Point ที่ช่วยให้คุณทำงานได้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องล้ามือจากแป้นพิมพ์ รองรับทุก Workflow เพราะพอร์ตจัดมาให้ครบ ทั้ง RJ45 รองรับการเชื่อมต่อ Ethernet USB A 2 พอร์ต ช่อง Nano SIM รองรับการใช้งานนอกสถานที่ มาพร้อมกับ Smart Card Reader USB Type C Thunderbolt ถึง 2 พอร์ต ช่องเสียบ HDMI รองรับการต่อจอเสริม และ Audio Combo Jack ทำงานหนักอย่างไร้กังวล เพราะ P14s Gen 5 มาพร้อมกับการรับประกัน 3 ปี On-Site Warranty สนใจสินค้าราคาพิเศษติดต่อได้เลยที่ www.2beshop.com Line @2beshop เบอร์โทร 02-118-6767 หรือสั่งซื้อได้ทันทีที่แอปพลิเคชัน 2BeShop